และทริปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสระบุรี เราพาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านไร่พอเพียง ที่นี่นะคะเป็นหนึ่งในลานกางเต็นท์ที่กำลังได้รับความนิยมในจังหวัดสระบุรี ที่นี่ยังมีห้องพักแบบต่างๆให้เราเลือกเลย มีเป็นทั้งแบบกระโจม และก็เป็นแบบห้องพักด้วยในกรณีที่ใครไม่ได้เอาเต็นท์มากางเองนะคะ
บ้านไร่พอเพียง แคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ ที่นี่จะต้อนรับทุกคนด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่น กับบรรยากาศคาเฟ่ในสวน ลานกางเต็นท์ และที่พักที่ถูกจัดสรรไว้อย่างสวยงาม ในส่วนของห้องพัก ที่นี่ก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ มีทั้งแบบบ้านพักและ private villa รวมไปถึงเต็นท์กระโจม ซึ่งตกแต่งไว้อย่างอบอุ่น มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแบบเป็นครอบครัว ในส่วนของลานกางเต็นท์เขาจะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ และที่นี่เขาก็ยังมีพื้นที่สำหรับการจัดสัมมนาแบบเป็นหมู่คณะ ถ้าใครสนใจนะคะ เขาก็มีให้บริการด้วยนะ
และที่นี่นะคะเขาก็ยังจะมีร้านอาหารและคาเฟ่ที่คอยให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ค่ะ รวมไปถึงกิจกรรม outdoor ก็จะมีการพายเรือคายักในช่วงที่หน้าน้ำน้ำก็จะเยอะหน่อยสามารถทำกิจกรรมได้ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ
สำหรับคาเฟ่ที่นี่จะจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม กับบรรยากาศคาเฟ่ในสวนที่บอกเลยว่า ใครที่ชอบ feel ธรรมชาติแบบร่มรื่น ที่นี่เขาก็ตกแต่งไว้ได้อย่างดีเลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในร้านเราจะพบกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ตกแต่งไว้อย่างอบอุ่น เข้ากับบรรยากาศสีเขียวภายนอกร้าน ให้เราสามารถเลือกเอาได้ตามใจชอบเลยค่ะ เขามีทั้งโซน indoor และ outdoor ให้เราทานอาหาร ถ่ายรูป ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติที่โอบล้อมอยู่รอบตัวเรา นี่คือเมนูต่างๆที่เราสั่งมาทานกันในวันนี้ค่ะ และที่แนะนำนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาลอง ก็คือเมนูเครื่องดื่ม signature ที่มีให้เลือกหลายเมนูมากๆ ซึ่งทางร้านแนะนำว่าไม่ควรพลาดเลยค่ะ ในส่วนของคาเฟ่เปิดให้บริการทุกวันนะคะ หยุดทุกวันพุธค่ะ แล้วเราก็ย้ายกันมาที่โซนด้านนอกค่ะ ที่บ้านไร่พอเพียงจะมีมุมไว้สำหรับนั่งเล่นรับลมภายนอก ชมวิวธรรมชาติ ซึ่งเป็นวิวลานกางเต็นท์ริมน้ำ ที่เพื่อนๆสามารถสั่งเครื่องดื่มออกมาทานได้ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบ และอย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมพายเรือคายัก แต่น่าเสียดายช่วงที่เรามาน้ำน้อยไปหน่อย เลยไม่ได้พายเรือเหมือนคนอื่น แต่เราก็ไม่พลาดที่จะเดินเล่นแช่น้ำริมลำธารนะคะ เป็นการจบทริปวันนี้แบบสวยงาม
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปหนึ่งวันกันที่บ้านไร่พอเพียง ที่นี่เป็นหนึ่งในลานกางเต็นท์ที่เราแนะนำเลยของจังหวัดสระบุรีเนาะอากาศดีนะคะ ช่วงนี้มาได้แล้ว แล้วก็ถ้าใครไม่มากางเต็นท์ที่นี่เขาก็ยังจะมีสำหรับ one day trip มีร้านอาหารและคาเฟ่คอยให้บริการเราอยู่ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครมีที่เที่ยวสวยๆแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้ค่ะ
และครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหน
อย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบาย